สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับแพทนะคะอีกแล้วนะ วันนี้นะคะแพทมีของเล่นใหม่มานะคะ อาจจะเป็นของเล่นของคนอื่นที่เก่าแล้ว แต่ว่าสำหรับแพทเป็นของเล่นใหม่นะคะ กะว่าจะซื้อนานแล้วนะคะ สั่งมาใช้นานแล้วนะ แต่ว่าก็ไม่ได้มีโอกาสได้สั่งสักทีวันนี้นะคะ ก็เลยสั่งมาใช้ดูนะคะ ตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะเป็น Easy Pass นะคะ หรือว่าบัตรผ่านทางพิเศษกรมทางหลวงนั่นเองเนาะ ส่วนวิธีการสั่งซื้อนะคะ แพทสั่งซื้อทาง True Money Wallet นะคะ เดี๋ยววิธีการสั่งซื้อยังไง สั่งซื้ออย่างนี้เลยค่ะ
เอาละค่ะ เดี๋ยวแพทจะพามาดูวิธีการสั่งซื้อEasy Pass ผ่าน True Money Wallet นะคะ เราเข้าไปที่แอป True Money Wallet เลยนะคะของเรานะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านนะคะ ขออนุญาตใส่รหัสผ่านสักครู่นะคะ โอเคค่ะ พอเราเข้ามาที่ True Money Wallet ของเรานะคะ ให้เราเติมเงินก่อนนะ เป็นอันดับแรกนะคะ ทุกคน ให้เราเข้าไปเติมเงินของตัวเองก่อนนะ อันนี้แพทยังไม่เติมเข้าไปนะ เพราะว่าแพทเพิ่งสมัครเข้าไปแล้วนะคะ ทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวยอดเท่าไหร่แพทจะไปให้ดูก่อนนะเรามาดูตรงนี้ก่อนเลยค่ะ เรามาดูตรงค่ะเติมเงินและการจ่ายบิลนะคะ ทุกคน เติมเงินและการจ่ายบิลนี่เลยค่ะ เราจะเห็นนะคะว่ามันจะมีสมัครบัตร Easy Pass แล้วก็เติมเงิน Easy Pass นะคะ เราสามารถเข้ามาเติมตรงนี้ได้เลยนะ ถ้าเรามีบัตร Easy Pass แล้วนะ แต่ว่าถ้าเรายังไม่มีนะคะ เราก็สมัครตรงนี้นะ มันจะเข้ามาหน้านี้เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ก็คือสมัครง่ายเติมสบายนะคะ บริการจาก True Money Wallet นะคะ ให้คุณสมัคร Easy Pass ง่ายๆในไม่กี่ นาทีนะคะ ค่าสมัครนะคะก็คือ 352 บาทนะคะ คุณจะได้รับสิทธิ์นะคะ ก็คือจะได้รับอุปกรณ์และบัตร Easy Pass ที่มีมูลค่าเงินพร้อมใช้ 300 นะ ก็แสดงว่า 352 บาทนะคะ ก็คือ เราเติมเข้าไปในนั้น 300 นะคะ อีก 52 บาทเป็นค่าจัดส่งนะคะ แล้วก็ระยะเวลาในการจัดส่งก็คือ 3-5 วันทำการนะเราลองสมัครเข้าไปดูนะคะ ยอดเงินของคุณไม่เพียงพอเห็นไหม ดังนั้นนะคะเราก็ต้องไปเติมเงินก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าใครเติมเงินเสร็จแล้วนะคะ ก็เข้าไปที่หน้า มันก็จะลิงก์ไปที่หน้าที่นั่นเลยนะคะ แล้วก็จะมีให้กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ แล้วก็ ให้อัพนะคะ รูปบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ แล้วก็ทะเบียนรถยนต์เรานะคะ แล้วก็กรอกว่ารถยนต์เราเป็นยี่ห้ออะไรสีอะไรนะคะ จากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ รอเขาจัดส่งมาก็จะได้เหมือนแพทเลยค่ะ
ดูวิธีการสั่งซื้อแล้วนะคะ เราทีนี้นะคะไปจะมาแกะกล่องให้ดูนะคะ ว่าข้างในตัวนี้มีอะไรบ้างที่เขาให้มานะคะ ในราคานี้นะ มาแกะกล่องเลย อันนี้แกะกล่องสดๆเลยนะคะ แบบแพทก็ ไม่เคยแกะเหมือนกันแพทก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันค่ะ ข้างในนะคะ ข้างในกล่องก็จะมีแบบนี้ เป็นกล่องแบบนี้นะทุกคน นี่นะคะ ก็จะมีบัตรนะคะ บัตรตัวนี้นะคะ เป็นบัตรคน เป็นบัตรการ์ดไว้ให้เราเติมเงินนะคะ เขาจะมีรหัสให้ด้านหลังแบบนี้ จะมีรหัสให้นะคะ ทุกคนนี่รหัสนะคะ แล้วก็เอาไว้เติมเงินนะคะ เวลาที่เงินเราหมดเนาะ แล้วตัวนี้ค่ะจะเป็นผ้านะคะ ผ้าไว้เราเช็ดกระจกนะคะ เวลาที่เราจะติดนะ แล้วก็มีคู่มือ ตัวนี้เป็นคู่มือการใช้งานนะคะ ทุกคนก็อ่านปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยนะ แล้วตัวที่สำคัญเลยค่ะ ตัวที่สำคัญเลยนะ ก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ เขาจะถอดได้ เดี๋ยวไปถอดให้ดูก่อนนะ เอาถอดไม่เป็นทุกคน <laughs> เฮ้ยถอดยังไง น่าจะถอดได้แหละแต่ถอดได้แหละทุกคนแต่แพทถอดไม่เป็น ได้แล้ว ล่วงเลย นี่ค่ะ จะเป็นมาแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือตัวที่เราเอาไว้ให้เขายิงสัญญาณเวลาเราผ่าน ตรงทางด่วนนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็นตัวติดนะคะ เขาจะมีกาวสองหน้ามาแบบนี้ให้เรานะ ให้เราไปติดตรงกระจกนะคะ ทุกคนเขาจะเสียบเข้าไปแบบนี้เลย เดี๋ยวเพชรจะมาดูวิธีการติดให้เลยกันเนาะ ชุบ นี่ค่ะ มาเราไปดูวิธีการติดกันเลยค่ะ โอเคค่ะเพชรจะมาติดตรงนี้นะทุกคนนะ เขาบอกว่าตรงที่รับสัญญาณได้ดีที่สุดก็คือหลังกระจกนะคะ อันนี้เป็นกระจกมองหลังของเรานะ แล้วก็เราจะมาติดตรงนี้นะคะ ติดตรงหลังกระจกนะคะ ทุกคน เพราะว่าเวลาสัญญาณรับเข้าเขาจะรับตรงนี้ได้ดีที่สุดเท่าที่แพทดูในคลิปมานะ ในคลิปไล่ๆดูในคลิปมา แล้วก็ดูที่เจ้าหน้าที่กรมทางด่วนนะคะ ท่านอธิบายวิธีการปิด การติดตั้งให้นะคะ ว่าเราควรจะติดตรงไหนนะคะ ถึงจะรับสัญญาณได้ดีนะคะ ก็ตรงนี้เลยนะ ก็คือเป็นหลังกระจกนะคะ เขาบอกว่าเลยจากหลังกระจกมานะคะ ประมาณ 2-3 นิ้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ถือว่าไม่ได้บัง สายตาเราเท่าไหร่นะ เพชรว่าก็โอเคอยู่นะคะ เพราะว่าอยู่หลังกระจกพอดีนะเราโอเคเรามาดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการติดตั้งกันเลยนะ อันนี้จะเป็นผ้านะคะที่เขาเอามาไว้ให้เราเช็ดนะ ตัวนี้นะคะ เป็นผ้าเขาเอามาไว้ให้เราเช็ดเพื่อทำความสะอาดกระจกนะคะ เหมือนเป็นผ้าเย็นเหมือนเป็นผ้าแอลกอฮอล์ค่ะทุกคนเนี่ยค่ะแล้วก็เช็ดกระจกตรงนี้ค่ะ ตรงที่เราจะติดนะคะ ทุกคนเช็ดให้สะอาดนะ โอเค เดี๋ยวจะรอให้เขาแห้งสักพักหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะรอให้เขาแห้งสักพักหนึ่งนะ โอเค แห้งแล้วค่ะ เพราะว่าเขาเป็นแอลกอฮอล์นะทุกคนนะ การติดนะคะ เราจะติดให้ แบบนี้นะ เราจะติดแบบนี้แล้วก็เขาจะหันหน้าเข้ามาหาเราข้างในนะคะ ทุกคนค่ะ เขาจะหันหน้าเข้ามาหาเราข้างในนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาติดกันเลยนะคะเพชรจะลอกสามเหลี่ยมตัวนี้ออกนะ ตัวนี้มันแห้งแล้วนะคะ ทุกคน เพชรก็จะมาแกะตัวนี้นะคะ เป็นสติกเกอร์แบบนี้เลย แกะออกแบบนี้นะคะ เขาจะเป็นแบบนี้นะ จากนั้นนะคะ เราก็ติดตรงที่ตรงตำแหน่งที่เราจะติดนะคะ ก็คือห่างออกจากขอบด้านบนนะคะ มา 3 นิ้วนะคะ ทุกคน 2-3 นิ้วนะ 2-3 นิ้วเพชรก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้นะทุกคนนะ 2-3 นิ้ว ชุบ นี่ค่ะ แล้วเขาบอกว่านะคะ เมื่อเรา ติดไปแล้วนะคะ ให้แตะให้กดเขาไว้นะคะ 10 วินาทีมานับกันเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 แถมค่ะ อาจจะนับเร็วไปนะคะ ทุกคนก็เลยแถมไปนิดนึงนะคะ นี่ค่ะกดเขาไว้นะคะ ให้เขาอยู่แบบนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็เขาบอกว่าให้ทิ้งไว้แบบนี้โดยที่ไม่ต้องมาจับมาอะไรนะคะ ประมาณ 24 ชั่วโมงก็คือ 1 วันไปเลยนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ให้เขาอยู่แบบนี้เลยนะ แบบนี้เลยค่ะ มันก็จะไม่ได้บังทิวทัศน์ตาเราเท่าไหร่นะคะ แพทว่าก็โอเค เพราะว่าเขาอยู่หลังกระจกนะคะ ทุกคนตรงนี้เลยนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเวลาที่แพทจะไปผ่านนะคะ เดี๋ยวแพทจะมาดูนะว่าการผ่านครั้งแรกเขาจะผ่านไหม อันนี้คือลุ้นมากเลยค่ะ ทุกคนค่ะนี่ค่ะ ก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงกันบ้างคะวิธีการติดตั้งนะคะ ง่ายมากๆเลยนะคะ แพทเป็นผู้หญิงยังติดตั้งได้เลยเนาะแต่ว่ามาดูกันว่าได้ไหมนะคะ ขอบคุณค่ะ